ใจเรากำลังออนไลน์หรือออฟไลน์ ในยุคที่ชีวิตเชื่อมต่อกับโลก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราออนไลน์อยู่แทบทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นเลื่อนหน้าจอก่อนนอน หรือเช็คการแจ้งเตือนระหว่างประชุม แต่เราเคยถามตัวเองไหมว่า ตอนนี้ใจเรากำลังออนไลน์กับอะไร โลกภายนอกหรือโลกภายใน พุทธจิตวิทยาอธิบายว่า จิตเป็นใหญ่ ทุกสิ่งสำเร็จด้วยจิต หมายความว่า คุณภาพของชีวิตขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตใจ เมื่อจิตถูกรบกวนจากสิ่งเร้าภายนอก เช่น ข่าวสาร ความคิดเห็น หรือยอดไลค์ จิตจะค่อยๆเสียสมดุล เกิดความฟุ้งซ่าน และความรำคาญใจโดยไม่รู้ตัว โลกออนไลน์มีพลังดึงดูดคล้ายสนามโดปามีน ทุกครั้งที่มีการแจ้งเตือน สมองจะหลั่งสารความสุขชั่วขณะทำให้เราอยากเช็คเช็คอีกครั้ง จนกลายเป็นวงจรของตัณหา ความอยาก และอุปทาน การยึดมั่น ซึ่งในมุมพุทธจิตวิทยา ถือเป็นกลไกของทุกรูปแบบใหม่ หรือเรียกว่าทุกข์ดิจิทัล ที่เกิดจากใจเฝ้ารอการยืนยันคุณค่าของตนเองจากภายนอก ใจออนไลน์ไม่ใช่กะไม่ใช่แค่การเล่นอินเทอร์เน็ต แต่คือภาวะที่ไม่อยู่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขาดความรู้ตัว ขาดความสติ ส่วนใจออฟไลน์หมายถึง จิตที่มีสติและสัมปชัญญะ คือรู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด การกระทำของตนเองอย่างต่อเนื่อง ฝึกใจออฟไลน์ไม่จำเป็นต้องหนีเทคโนโลยีแต่ใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ก่อนเปิดมือถือให้ถามตัวเองก่อนว่าเราจะทำอะไร หลังเลื่อนฟีดให้สังเกตว่าเรารู้สึกอย่างไร หรือ กำหนดเวลาเปิดปิดหน้าจอแต่ละวันแต่ละช่วง เพื่อทำให้จิตใจได้พักจากสิ่งเร้า การฝึกหายใจลึกๆประมาณ สามหรือห้า ครั้งต่อวันก่อนตอบ ก็เป็นการออนไลน์กับใจอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลัง พุทธจิตวิทยาไม่ได้ปฏิเสธโลกดิจิทัล แต่ชวนให้เรากลับมารู้เท่าทันในทุกคลิก เพราะเมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน จะไม่ถูกโลกออนไลน์กลืน แต่จะใช้อย่างมีปัญญา แต่เปลี่ยนจากผู้เสพสื่อเป็นผู้รู้เท่าทันสื่อ เปลี่ยนจากใจที่ถูกดึงไปเป็นใจที่ตึงมั่น